ใช่เหรอ ไปไป
ไปชน
อู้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  อู้อู้อู้ เดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งอู้ อู้ อู้ กอดกอดเลยนายกอดนายกอดกอด กอดเลยกระโดดกอดเออ นายกอดมิวสิกกอดมิวสิก วิ่งกอดเออจับจับ
อะไรเหรอ
อนาคอนด้า มิวสิกเห็นอะไรไหมมิวสิกเดี๋ยวให้มิวสิกเห็นก่อนมิวสิกเห็นไหม
อู้
ไหน มิวสิกลุย ไป
ไหนวะ
ไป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 
อู้
อย่าวิ่งไป
เอาค่อยๆจับ จับเอาหัวมันจับเอาดู
อ้า โน โนหาย
หายเรียบร้อยแล้ว
เอิญ
มันเข้าไปในโพรงนี้แล้ว
เจอไหม
หายแล้ว
เอา มากันจับยังไงให้หาย
อืม
ไหนมาทางไหนเมื่อกี้
มาทางนี้
เออรู้ตัวตรงไหน เออเออนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสียข้าวตา ให้มิวสิกจับให้มิวสิกจับดูสิ เอา
ลื่นว่ะ
มันจับได้ไหมมิสิก
ถ่ายอยู่คืน
ไหน
จับ
เดี๋ยวก็ตกอีกอ่ะ
ให้แม่ดูก่อนให้แม่ดู
แม่ดูก่อนมันนี่หันนี่
ลองกระโดดลงน้ำอีกเลย
อู้ ปลาคอใหญ่เตอ อู้ จับแน่นๆเลยนะเออไปใส่ถุง
ให้มันอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวมันตกเออ
ตรงนี้
เอ๊ะไปเลย
น้อง
โน่นถูกอยู่นู้น ไป อุ้ยโชว์หน่อยสิอุ้ยโชว์หน่อย
ไป
ปลาอะไรเนี่ยเรียกว่าปลาอะไร โชว์น้ำผึ้งก่อนโชว์น้ำผึ้งก่อน
ปลาอะไรรู้จักไหม
พ่อตรงนี้มีอีกไหม
หื
มีแต่ปลาดุกนะปลาดุกเยอะมากเลย
เมน
ไรเจ้านี่ไรนี่ต้นหลัง เดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกอย่าเพิ่งไม่ต้องลงไปหรอกเดี๋ยวให้มันโผล่มาก่อนค่อยจับ เดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกอ่ะ เนี่ยปลาดุกเยอะมากเลย
ไหนมาดูฝั่งนี้ไหนเราจับฝั่งนี้ไหนดูเดี๋ยวมันก็โผล่มาแหละ
ไม่ได้เอาอะไรมาดูอ่ะ
ไหนได้กี่ตัวแล้วมาดูสิ
นี่ปลา
ไหน
ใช่ปลาไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ไหน
เดี๋ยวพ่อไปจับให้พึ่ง ซูมดูสิใช่ปลาเดี๋ยวพ่อไปจับให้เดี๋ยวมันโดนปลาดุก
ไหน ใช่เหรอ
นู่น
เห็นไหมเห็นปากมันไหม
ปลาดุกดิ
เห็นปากมันไหม
หน้าปากไหม
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อ
นู่นด้วยดิ
มันใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก
ใช่ เนี่ย
โอ้ย
ปลาดุกเหรอ
ปลาช่อนโอ้ยโอ้ยหลุด
no no no
เฮ้ย
ได้ต้มแล้ว
จับปลาไงให้หลุดเนี่ย
ได้ต้มหนึ่งหม้อแล้ว
ปิดปากดีๆเดี๋ยวมันกระโดดออกมาขึ้นมาก่อนให้เห็นมันก่อนค่อยลง
มาเดี๋ยวมันก็โผล่มาแหละนายไม่ต้องไปลุยหรอก
มาขึ้นมามาขึ้นมา
เดี๋ยวมันขึ้นมาให้เห็นตัวเลย
ขึ้นมา
รวยนั้นน้ำมันแห้งแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย พวกเหี้ยอะไรขยับตรงนู้นอ่ะ ตอนที่น้ำพืช
โอ้ตรอเจริญ
ขยับไปชน
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำไปสูบเอานายขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวปลามันจะหาย
นู้น ไม่ได้แบะ อาจจะมีคนแล้ว
ให้น้ำมันแห้งจะนิดก่อน
กระโดดไป
ดูดได้ไงเดี๋ยวเจอปลาดุก ปลาดุกมันที่มือเจ็บ
นู่นนู่นนู่น เห็นไหมนู่น
นู่น
มันว่ายเห็นไหมดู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 แล้วน่ะ
น้ำมันเยอะไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้น้ำมันแห้งหน่อยก่อน เดี๋ยวผมเปิดน้ำก่อน
นู่นนู่นนี่ปลาดุกเต๋อไม่ใช่เหรอเนี่ยเพราะ
ไม่ใช่
ปลาดุกเละ
ไม่ใช่
ไว้ ปลาดุกเละ
ไม่ใช่ ปลาดุกปลาซ่อนปลาซ่อน
นู่นนู่นอู้
ได้กัน พ่อปลาอะไร
ได้ไหมน้ำมันเยอะอยู่
ปลาอะไร
ปลาเอ้ยพอ
ปลาดุก
เอา นู่นนู่นนู่น
สวยมากเลย
ไหนปลาดุก
เออ
พ่อไหนปลาดุกนี่พ่อไหนที่มันแหลม
นอนไหน
เนี่ยเห็นมันแหลมเนี่ย
เนี่ยมันอันนี้นะมันทิ่มนะ
อันนี้มันเจ็บนะเนี่ย
อันเนี้ย
มันที่มีร้องเลยนะ
อู้ทำไมอันนั้นมันยาวจัง
เดี๋ยวพอหัดให้ก่อน
นู่นนู่นนู่นเพาะนู่น
ไม่ได้เอาถุงมาใส่ไงพอให้เอาเฮ้ยถุงปุ๋ยล่ะ
เออ
น่าใส่มาแต่
นู่น อยู่ที่รถนู่น
ไปอาสาไปเอา
ไหนเนาะ
<laughs> โอ้ย
มือเลือด <laughs> เลือดไหมเพราะ ไหนอีก ตัวเรื่อง
เออ
สามตัวแล้ว
สี่
เอาสี่แล้วเหรอ
ปลาดุก
ปลาเยอะมากเลยเนี่ยตรงนี้ก็เยอะเนี่ย มีแต่ปลาดุกทั้งหมดเลยเนี่ยตรงนี้ แต่น้ำมันเยอะให้น้ำมันแห้งก่อน
มิวสิกวันนี้อย่าพึ่งนะโผล่หัวมาเดี๋ยวก็เห็นแหละ
เราให้น้ำมันแห้ง
ไปดูอันนี้ก่อนไปดูฝั่งนั้นก่อนน้ำมันนี่แล้ว
เห็นปะ พอได้แกลมครับ เห็นไหมซูมไป โอ้มีแต่บักเอฟคือกันนั่นนี่ ไปเดี๋ยวพาไปหาข้างล่างมา พ่อพาไปจับปลามิวสิค
มัว
นี่มา น้ำเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องโอ้ ก็พอได้นี่ครับ ประมาณ2 โลแล้วแหละมานายมา
ลงมา ลงเบา
เฮ้ยค่อยๆเดินเดี๋ยวโดนปลาดุก โอ้ย โอ้ย
ฮะ
กลับมิวสิกเอามา
อะไร โม
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินเดินตามพ่อเดี๋ยวพ่อถ้าพ่อเห็นเดี๋ยวถ้าพ่อเห็นเดี๋ยวพ่อจะบอก อย่าเพิ่ง
ปลาอะไร
ค่อยๆหาครับพี่น้องน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ช่วงนี้ปลา มันไม่กระดิกแล้วแหละ เดี๋ยวก็ ถ้าขยันดูนานๆทีก็จะเจอนะ
อะไรอ่ะ
โอ้มิวสิกลุยหน้าเลยเว้ย
ดูข้างหลังหนู
ไม่รอพ่อเลย
ดูข้างหลัง มีแต่โคลนเลย
นาย นี่ใช่ไหมเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ใช่ไหม
นะ
เปิดเอ้ย นี่ ใช่ไหมใช่ปลาไหม งูหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวดูก่อนงูไหม
ชน
ใช่เหรอ ไอ้
ไปชน
อู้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  อู้อู้อู้เดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งอุ้ย อุ้ย อุ้ย กอดเลยนายกอดนายกอดกอด กอดเลยกระโดดกอดเออ นายกอดมิวสิกกอดมิวสิก วิ่งกอดเออจับ เอ้ยเอ้ยอุ้ย โอ้เอาจนได้ โอ้ยนาข้าวข่อยเว้ยอู้ อู้ อู้โชว์อุ้ยอุ้ย ใหญ่มากเลย โอ้โห
แม่พอไม่อยู่
เออแม่พลอยไม่ยอมมาเลย ให้ตายสิ อู้
อันนี้ไร
อุ้ยเช็ดดูสิเช็ดดูสิ
เช็ดก่อนเช็ดเอา
เช็ดเอาเหนื่อยเลยเว้ย เหนื่อยเลยครับโอ้
ฝรั่งจับปลา
ฝรั่งจับปลา นายก๊อตนี่เขาเป็นลูกครึ่งครับ ครึ่งเขมรครึ่งไทยใช่ไหม โอ้จับปลาดีเลยวะ นี่ปลาอะไรก๊อต
ชน
ปลาช่อน โชว์ก่อนยก นายมายืนตรงนี้นาย
น้ำอยู่ตรงนี้
ยืนกับอุ้ยเลย นายยืนกับอุ้ยมาถ่ายรูปให้ก่อนเลย
น้ำมาถ่ายรูปก่อนจับปลา
ให้มิสิกจับสิให้มิสิกจับดูสิ อันนี้ไปจับตัวนี้ มิวสิกจับดูมิวสิกจับ อุ้ย
อ่ะจับมืออ่ะโชว์โชว์
นี่ ถ่ายหนึ่ง อุ้ยหนึ่งสอง หนึ่ง
โชว์
ไหนหันปลา
โชว์หันตัว
ไหนหันหนึ่ง
ข้างอ่ะ
เดี๋ยวให้เห็นหน้าสิ เอาปลาลงหน่อย อ่ะหนึ่ง มองกล้องหนึ่งสอง โอ้โหใหญ่มากพี่น้องเฮ้ยปล่อยทำไมมันก็ไปหรอกใส่ถุงใส่ถุง
No.
โอ้โห นี่ บักเอฟเลยพี่น้อง เฮ้ยใครเจอวะเมื่อกี้
เจอ
พอคิดว่างูเว้ย โอ้คิดว่างูครับ โอ้โห ไหนอ่ะอุ้ยจับถุงให้หน้าหน่อยละ นี่ครับพอน้ำมันแห้งปลามันก็เริ่มเหนื่อยแล้วแหละ มันไม่มีน้ำไงมันแห้ง โอ้โหใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวเดินดูต่ออ่ะ
นะคะ
แห้งยังฝั่งนู้น ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวโดนปลาดุก ปลาดุกมันเยอะเดี๋ยว
นี่ไงปลาดุก
ปลามันเริ่มโผล่แล้ว
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไหนไหน
ไอ้สิปลาดุก
ไหน ไหนนี่นะ อ่ะถือ
ใช่ไหม
ใครจะถือกล้องให้พ่อล่ะ
สิกดูสิเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยซื้อไม่ได้หรอกเปียก
อืม ฮะ ฮะ
ไหนอุ้ยตรงไหน
นี่ตรงนี้เลยนี่
เฮ้ยนี่เดี๋ยว อุ้ยใหญ่มากเลย
ไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อนเหรอ
ฮะ
ปลาช่อนดิ ช่อนปลาช่อน
เฮ้ยไม่ใช่ปลาดุกเนี่ยอย่างเงี้ยปลาดุก
เจ็บไหม
โอ้เดี๋ยวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ถือกล้องเร็ว เลือดจึงคอจอมสั้น อู้ปลาดุกครับไม่มีอะไรมาจับด้วยนี่ เฮ้ยไปไหนแล้วอุ้ยเดี๋ยว
นู่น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 มัน
นายอย่าเพิ่ง
อย่าขยับ โอ้ก็กี่เกียไม่ใช่ปลาดุก
ตรงไหน เดี๋ยวอยากขยับ
ปลาอะไร
ไม่ใช่ปลาดุก ปลาสองข้าง
เอ้าไปไหน อุ้ยไปไหนแล้ว
ได้ยัง ตอนไหน ใช่ไหม
ไม่เจอวะ เดี๋ยว ค่อยหา ไหนเดี๋ยวระวัง
ไปแล้ว ปลาตรงนั้นเยอะนะ โดดจะโดนเมื่อกี้เอง เหลือแค่ น่ะ
ไหนล่ะ อ่า
หาย หายเร็ว
แม่เย็บ เฮ้ยตัวใหญ่หายไม่ได้หรอก
นี่ หรือเปล่า
แต่มันรอดเฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ใช่ เฮ้ย นู่น
ไหน
โอ้ปลาดุกใหญ่จัง
ที่สำคัญน้ำมันเยอะไง
อุ้ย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 
เอาถุงรองเลยไม่ได้เหรอเอาถุง
อย่านะ
อะใส่ เอา
นู่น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 
ไหน
ไหนอะ
นู่นตกใจหมดเลย
เดี๋ยวก็ปลาออกไปหรอก
จับตัวเรียกปลาหกหมด
ตาย
ใส่ถุงไปให้นั่นอะ
มา
แต่เราก็ไม่ค่อยรู้จักจับปลาดุกด้วยดิ
เอาถุงไปใส่ให้ เอาถุงอะถุงปากมันอะใส่ไปโน่นเลยใส่ไปในครอกนั่นอะ อ่อน
ปลาดุกตัวใหญ่จน
โอ้สวยจังเนาะ
ปลานาของแท้ครับปลาธรรมชาติเนี่ย ปลาธรรมชาติ
ใส่ไป
อร่อย
ใส่
สวยงามมากเลยนายเนี่ย นาย มิวสิก เนี่ยปลาดุก โอ้อันนี้อุ้ยเจอแล้วเว้ย นี่
คู่หนัก
อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้เดี๋ยวขอเวลาเดินหาก่อนขอตัวเดินหาหน่อย ได้กับแก้มแล้วได้กับข้าวแล้วครับวันนี้3 โลแล้วนี่ 3-4 โลแล้วแหละ โอ้อยู่ไหมนี่เฉพาะ2ตัวนั้นก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย